ครับผม มาครับ มาอีกแล้วครับ วันนี้ครับ วันนี้เราจะมาทำแกงปลาใส่ผักหวานครับผม ได้ผักหวานมาจากตลาดนะครับ วันนี้เราจะมาทำแกงปลานะครับ นี่ผักหวานสดๆ ครับ ผักหวานป่าครับผม ซื้อมาสดๆ เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำแกงปลาให้ดูนะครับ แกงแบบง่ายๆ ที่บ้านเรามีอะไรก็ใส่ไปตามนั้นเลยครับ ตามคอนเซ็ปต์ง่ายๆ อยากทำก็ทำครับ เชิญมาดูเลยนะครับ พี่น้องครับ ครับผม เราก็นำพริก ตะไคร้ หอม ใบมะกรูด ข่า ลงไปเลย น้ำเติมลงไป แล้วก็ตั้งไฟให้เดือดเลยครับ ครับผม เราก็เติมเกลือไปหน่อยนึงนะครับ ครับผม พอน้ำเริ่มเดือดนะครับผม เดี๋ยวเราจะใส่ปลาลงไปนะครับ ใส่ปลาลงไปสองชิ้น ปลานิลนะครับผม ล้างแบบตัดคาวมาแล้วครับ ปลานิลเรามีความคาวเลยนะครับผม อยากรู้วิธีล้างก็เข้าไปดูในคลิปได้นะครับ คลิปย้อนหลังครับ ผมทำไว้แล้วครับ ครับ เดี๋ยวเรามารอปลานะครับผม ครับผม ปลาสุกแล้ว ตอนนี้เดี๋ยวเราจะปรุงก่อนนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะใส่ผงนัวลงไปนะครับผม ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่เยอะแซ่บเยอะนะครับ ตามคอนเซ็ปต์ครับ ครับผม ผงนัวครับ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ โอเค น้ำปลา พระเอกเราอีกองค์หนึ่งครับ อีกตัวหนึ่งครับ ใส่น้ำปลาแดกเข้าไปครับผม ช้อนหนึ่งครับ เพื่อความนัวของแกงเรานะครับผม เพิ่มความเข้มข้นอีกนิดนึงครับ ใส่น้ำมันหอยไปครับ ประมาณช้อนโต๊ะนะครับผม น้ำมันหอยเราใส่เข้าไปเลยครับ ครับผม ตามด้วยฝาเขียวเลยครับ 1 ช้อนโต๊ะครับ ฝาเขียวใส่เข้าไปเลยครับ ครับผม เราจะตัดหวานนิดนึง น้ำตาล 1 ช้อนชาครับ ตัดหวาน ตัดเค็มครับผม ใส่เข้าไปเลย พอชิมดูแล้วขาดความนัวนิดหน่อย ต้องใส่พระเอกเราลงไปนิดนึง เติมปลาแดกบ้านเฮาไปแล้ว ลงไปอีกหน่อยนึงครับ ปลาแดก มันแนบแซ่บนัวตรงปลาแดกนี่แหละครับ ปรุงรสเข้าที่เรียบร้อยแล้วครับ คราวนี้พระเอกตัวจริงลงแล้วครับ ผักหวานครับ ใส่เข้าไปเลยครับ ผักหวานซื้อมาจากตลาดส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 ดครับ ใส่เข้าไปเลย ใส่ให้เต็มหม้อเลย ของอร่อย ครับผม ใส่ผักหวานเสร็จแล้วตามด้วยต้นหอมครับ มาใส่ต้นหอมไปเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟ คือเป็นอันเสร็จครับผม ผักหวานโดนไฟหน่อยๆ ก็สุกแล้วครับ พอน้ำเดือดๆ มันก็โดนไฟไปก็สุก ก็หอมหวานแล้วครับ พี่น้องครับ โอ้โห น่ากินหอมมากเลย กลิ่นผักหวานโชยออกมาเลยนะครับ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกัน แกงปลาเด้อครับ แกงปลาใส่ผักหวานเด้อครับ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บหลายเด้อพี่น้องเด้อ แค่ชิมก็น้ำลายจะไหลแล้วครับ ลองมากินนำกันเด้อครับ มุดจอมาเลยนะครับ รอดูครับ มาเลยครับ ขอบคุณครับ รบกวนช่วยกดติดตามให้นำเด้อครับ กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ